ในเรื่องของการจับจ่ายซื้อของนะคะในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ด้วยค่ะโดยวันนี้นะคะเราก็จะพาไปดูบรรยากาศของการซื้อของในช่วงเทศกาลตรุษจีนของทางจังหวัดจันทบุรีและชลบุรีนะคะท่านผู้ชมบรรยากาศก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะยังคงเงียบเหงาโดยพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าตรุษจีนปีนี้เนี่ยไม่คึกคักแล้วก็ราคาสินค้าบางรายการมีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยค่ะ โดยที่แรกนะคะที่จันทบุรีกันก่อนค่ะที่ตลาดน้ำพุตลาดเทศบาลเมืองจันทบุรีตลาดตรงนี้เนี่ยตั้งอยู่กลางเมืองเลยนะคะของขายเยอะแยะมากมายค่ะประชาชนก็จะออกมาจับจ่ายซื้อของกันตลอดทั้งวันแต่ถึงแม้ว่าคนจะเยอะเขาก็ยังมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ โดยบรรยากาศการค้าขายในช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนนี้ท่านผู้ชมอย่างที่เราเห็นยังน้อยอยู่เลยค่ะแทบไม่ค่อยมีลูกค้านะคะมาซื้อของกันเลยพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าปีนี้เนี่ยการค้าขายในช่วงตรุษจีนไม่คึกคักเหมือนทุกปีที่ผ่านมาเนื่องจากว่าผลกระทบของโควิด สิบเก้า รวมไปถึงสภาพเศรษฐกิจที่มันฝืดเคืองค่ะส่วนการค้าขายสินค้าอย่างพวกของไหว้นะคะที่จำเป็นเนี่ยก็คือพวกหมูสามชั้นตอนนี้ก็ปรับราคาสูงขึ้นด้วยค่ะโดยหมูสามชั้นตอนนี้นะท่านผู้ชมอยู่ที่ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ไก่สดอยู่ราคากิโลกรัมละแปดสิบบาทค่ะอาหารทะเลก็มีหลากหลายแล้วแต่ราคาแล้วแต่ขนาดผลไม้มงคลอย่างส้มนะคะตอนนี้โหท่านผู้ชมกิโลกรัมละเก้าสิบบาทก็มีค่ะองุ่นกิโลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะตอนนี้เขาบอกว่าราคาก็ปรับขึ้นกันพอสมควรส่วนชุดไหว้เจ้ายังราคาปกติค่ะ โดยจากการที่เราไปพูดคุยกับประชาชนนะคะที่เขาออกมาซื้อสินค้าเนี่ยก็บอกว่าปีนี้จะซื้อสินค้าซื้อของไหว้ตรุษจีนซื้อเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเนื่องจากว่าต้องประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อันนี้เป็นส่วนของจังหวัดจันทบุรีนะคะ ส่วนบรรยากาศที่ชลบุรีค่ะก็ ยังเงียบเหงาเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมอย่างที่เราเห็นไม่ค่อยมีคนมาซื้อของเท่าไหร่นักเป็นบรรยากาศการจับจ่ายซื้อของเตรียมไหว้ตรุษจีนที่ตลาดสดเทศบาลเมืองศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะก็ประชาชนก็ทยอยกันมาเลือกซื้อของนะคะในเทศกาลตรุษจีนนี้เราก็ไปถามพ่อค้าแม่ค้าค่ะว่าเป็นยังไงขายดีไหมตรุษจีนนี้นะคะ พ่อค้าแม่ค้าบอกกันเป็นเสียงเดียวเลยค่ะว่าปีนี้เนี่ยมันเงียบเงียบเหงามากมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาเนื่องจากก่อนหน้านี้ก็เงียบเหงาอยู่แล้วนะคะจากสภาพเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มีคนตกงานค้าขายได้น้อยสินค้าทางการเกษตรขายไม่ได้ราคาก่อนหน้านี้เงียบเหงาอยู่แล้วตอนนี้ก็เงียบเหงาเหมือนเดิม โดยเจ้าของร้านนะคะชื่อว่าคุณออนจิราใช้คุณเจ้าของร้านใช้คุณเจริญสังฆพันธ์ก็เล่าให้เราฟังค่ะว่าการค้าขายช่วงนี้ค่อนข้างจะเงียบเหงามากตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ยอดขายในช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนปีนี้แย่กว่าทุกปีแต่ว่าทางร้านก็ยังต้องลงทุนต้องซื้อของเข้าร้านเอามาวางมาโชว์หน้าร้านเอาไว้เรียกลูกค้า ซึ่งในสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็คาดเดาได้ยากละค่ะ ถึงยอดขายในปีนี้ว่าจะขายได้เยอะได้มากเท่าไหร่ แต่ก็อยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบทางด้านเศรษฐกิจออกมาช่วยเหลือกันหน่อยนะคะ เพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่ค่อยออกมาจับจ่ายใช้สอย ไม่ค่อยมาซื้อสินค้า คนขายก็เดือดร้อนค้าขายไม่ดี แล้วยังต้องเสี่ยงลงทุนซื้อของมาขายอีกนี่นะคะ